ไม่มีใครเอาด้วยเลยนะครับแต่ว่า
ครับ
คุณภูมิธรรมกับคุณทวีเนี่ยก็ยังดันทุลันให้มีการโหวตในวันที่6มีนาคมนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชรครับสวนะครับ
ครับ
ก็ร้องทางมงคลสุรสัจจะ เสียง92 คนนะครับร้องไปประธานมงคลก็ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็มีการไต่สวนตลอดช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับ
21 นี้ นัดตัดสินครับ
ครับ
ถ้าเกิดศาลตัดสินแล้วเห็นว่าการกระทำตรงนี้นะครับถือว่าเป็นการก้าวก่ายการทำงานของกกต.แล้วเขาสรุปในคำฟ้องครับว่าก้าวก่ายลักษณะนี้เนี่ยถือว่า มีปัญหาในเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แล้วมีการกระทำที่ละเมิดจริยธรรมร้ายแรงสองข้อนี้นะครับเป็นคุณสมบัติของรัฐมนตรีครับมาตรา 160 ท่านผู้ชมอาจจะถามว่าเอ้ามาตัดสินในสถานการณ์วันนี้ที่ทั้งสองคนไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วมันจะมีผลอย่างไรนะครับถ้าคำพิพากษาออกมาว่ามีการกระทำ ในลักษณะที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็ละเมิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ย
ครับ
ตำแหน่งทางการเมืองที่จะ ดำรงต่อไปจากนี้นะครับสมมติหลังเลือกตั้งเกิดพรรคประชาชาติร่วมรัฐบาลได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยคุณทวีสอดส่องจะเป็นรัฐมนตรีไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าชี้ตรงนี้ก็คือคุณสมบัติของรัฐมนตรีมาตรา 160 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 คุณภูมิธรรมก็เช่นกันครับแต่คุณภูมิธรรมเหมือนกับจะรู้นะว่าให้ลูกชายมาเป็นสสบัญชีรายชื่อเอง
ครับ